คุณนามิไปเรียงชามก็ได้นะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราวางชามไว้ให้ได้เลยเราชอบเลยของถนัด คุณดีมเราวางชามไว้เต็มเลยคุณไม่ต้องเป็นห่วงเหมือนตักบาตรพระเลยอะที่เขาใส่ตังกันอะเนี่ยที่เขาใส่ตังให้พระ
โอเค
แล้วบลูเบอร์รี่เราต้องต้มไหมอะคุณดรีม
โคตรเหมือน บลูเบอร์รี่ไม่ต้องต้มคุณใส่ได้เลยเรากำลังเอาบลูเบอร์รี่ไปไอ้นี่
ดีมว่าเราต้องต้ม
เดี๋ยวเดี๋ยววางจานให้
เรียบร้อย
ใครก็ได้เอาไก่ไปเสิร์ฟให้เราหน่อยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราเอาไปเสิร์ฟให้อ่ะอัน
เฮ้ยเราทำฟางผิด
อุ๊ยอันนี้
นี้เสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราใส่จานแล้วไปเสิร์ฟเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะไปเลย ได้ค่ะ ๆ
โอเค
เราทำอันที่ สาม
อันที่ สอง เหมือนเดิม
อันนี้เดี๋ยวเรารอไปเสิร์ฟให้เลยค่ะที่ย่างไว้ให้แล้วเนี่ยพวกคุณเตรียมรันหม้อใหม่ได้เลยสี่วิแล้วว่าคุณมันไม่ทันแล้วล่ะเหลือสี่วิเองหนึ่งวิสุดท้ายเฮ้ยทันแล้วจบแล้วไหม
ได้ๆ ๆเอ๊ะไม่มีชามแล้วเหรอ? โอ้
ตัวอะไรเนี่ยมันเป็นตัวอะไร
อะไรอีกอะ กวาง
เหมือนไฮยีน่าเลยแฮะ
เอ๊ะ
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
แมงมุมหนีหนีอีกแล้ว
มันวิ่งแน่คุณนามิ
แล้วเหรอ
ว้ายมันเอา
อ้าวตายแล้วอะ
เราวิ่งไปหามัน
ให้ของกินขนาดนี้ยังจะมาไล่ตีกันอีก
นั่นน่ะดิอร่อยด้วยนะหรือใครถุย
นั่นดิ
เออ
น้ำลาย
คุณดีมแน่
คุณดรีม